ครับ มาดูอีกคันนะครับ TU 1700คันนี้ยางสวยเลย ครับ17แรงโฟครับยางนี่แจ๊บเลยนะ ยางนี่สวยกิ๊บเลยนะครับ ยางหลังสวยกิ๊บเลยยางหน้าใช้ได้อยู่ครับ ยังสวยครับ ครับ ยางหลังเนี่ยจะเป็น 8.3 22ครับ อันนี้ก็เข้าร่องอ้อยได้ครับ ครับทำลงทำรุ่นได้ครับตัวนี้ ครับอ่ะเพลองสตาร์ทที่ลูก ตัวนี้ก็พร้อมโรตารี่นะครับ 95,000 ครับพี่ โรตารี่สวยโรตารี่ก็เมตร 30นะครับ ถ้าเดาไม่ผิด น่าจะเมตร 30แหละครับ ครับสวยครับ อันนี้ก็สตาร์ทง่ายครับ ครับ ISEKI TU 1700โรตารี่ยกนิ่มนวล ออกมาโชว์ตัวนี้เลย ครับอันนี้ก็สวยครับ จะมีทั้งหมดเนี่ยมันเป็น6เกียร์นะครับ จะเป็น6เกียร์อยู่ในตัวเดียวกันเลย จะเป็น6เกียร์ แบบนี้ครับ ถอยหลัง2เกียร์นะครับ หน้า2เกียร์จะไม่มี มันก็จะมี low high อยู่ฝั่งนี้ไม่มี มี low high อยู่ฝั่งนี้ไอ้นี่ four อันนี้น่าเป็น low high เดี๋ยวลองนะผมยังไม่ได้ลองเก่านอกแท้ๆเลยพี่650 ชั่วโมง เพ ลองดูเครื่องสิลูก ครับคันนี้ก็แจ่มๆเลย ครับ ใครจะให้สาดสีบอกครับเล่นสีอะไรบอก ครับคันนี้ หม้อแบตใหม่เหมือนกันนะครับ ดูเครื่องนี้ ไม่มีไอครับสวยเลยนะ ISEKI 17แรง ครับ น้ำวนดีแจม 95,000 ครับพี่17แรง รถไม่สวยแต่ เครื่องเกียร์ดีนะครับวันนี้ เผาตั้งดีเผาตั้งดี เผาตั้งดีพี่ ครับ แจ่มเลยเอาพี่ลองดิ อุปกรณ์อยู่ครบหมดนะครับ ครบหมด 95,000 ครับพี่พร้อมโรตารี่ มาแบบนี้เลย 95,000 ครับ17แรงเข้าร่องอ้อยได้ครับ ทำรุ่นข้าวโพดได้ครับ นิ่มเลย คันนี้ อีกคันหนึ่งนะครับ โอ้โหสวยเลยอ่ะเครื่องนิ่มๆเลยพี่ 95,000 ครับพี่17แรงครับพี่ ถอยหลังเกียร์2ป่ะ นี่ถอยหลังเกียร์2แจ่ม ครับฝากไว้คันครับ90959606108โทรถามได้นะพี่โทรถามได้ นะส่งทุกที่ นะพี่ส่งทั่วประเทศ ไล่เกียร์เลย เกียร์2ตัวนี้มันจะไม่เหมือนไม่มีมันจะเป็น6เกียร์พี่ เกียร์เข้านิ่มเลยพี่เครื่องยังดีเกียร์ยังดีพี่ 95,000พี่คันนี้นะ95,000 95,000สวยกิ๊บ ครับฝากไว้คันครับ ISEKI TU 17แรง 95,000พี่ยางหน้าหลังสวยคันนี้โรตารี่ เมตร30พี่นะพร้อมโรตารี่เลยฝากไว้คันนะพี่ ครับ สอบถามได้นะพี่สอบถามได้ฝากไว้คันครับขอบคุณครับสวยๆอย่างนี้เลยไฟติดปะ ไฟติดข้างเดียวข้างหนูหลอดขาดโอเคจัดไป ฝากไว้เลยครับขอบคุณครับ